คลิปนี้สาธิตการใช้น้ำยาสลายสนิมนะครับ อันนี้ครับ ขวด สิบซีซี นะครับ นี่ กรรไกรผมนะครับ อันนี้ แล้วก็เวลาเอามาทำความสะอาดกรรไกรแล้วก็มีดนะครับ ดูนะครับ อย่างเงี้ยเราก็เห็นว่ามันก็ ก็ไม่มีสนิมนะครับ ก็สะอาดประมาณหนึ่ง แล้วก็หยด หยดลงไปนิดนึง แล้วก็ถูๆดูนะครับ ส่วนที่มันเป็นสนิมนะครับ มันจะขึ้นเป็นม่วงๆเห็นไหมครับ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้มันสนิมมันน้อยครับ เดี๋ยวผมเอาอีกอันหนึ่ง อ่าดูอันนี้ อันนี้ อันนี้ครับ แต่ผมลองน้ำยาปาดไปดู เห็นไหมครับ มันขึ้นเลยเป็นสีม่วง ถ้าจะดีนะ บางทีมันขึ้นเป็นสนิมขึ้นมาแบบเป็นก้อนๆเลยใช่ไหม แบบสะดุดสะดุดอย่างเงี้ย เราเอาอะไรช่วยขูด ถ้าไม่ห่วงเรื่องพื้นพื้นผิวมากนะครับ มันก็จะทำให้มันออกง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็เช็ดออก รอไว้สักพักมันจนเป็นม่วง <coughs> พอม่วงเสร็จมันจะกลายเป็นสีเทาแล้วครับ แสดงว่ามันเสื่อมไปแล้ว แล้วเราก็เช็ดออก เนี่ยครับ แล้วก็ลงใหม่อีกรอบหนึ่ง <coughs> อ่ะผมจะให้ดูอีกทีนะครับ ตรงนี้ที่มันมีสนิมอยู่ครับ เห็นมันละลายออกไปเลย สนิมมันละลายไปเลย ตัวนี้มันจะทำลายออกซิเดชันของสนิมครับ ของโลหะ จะใช้ ผมจะใช้กับพวกอิเล็กทรอนิกส์เป็นสัดส่วนใหญ่ครับ เช่น เช่นหูฟังสายชาร์จอย่างเงี้ย บางทีสนิมมันขึ้นข้างในนะ เป็นเข็มเล็กๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเอากระดาษทรายเข้าไปขัดได้เนี่ย ผมก็เอาตัวนี้หยอดเข้าไป แล้วก็ทิ้งเอาพู่กันถูๆครับ จากข้างนอกเข้าไป ว่าให้มันกัดสนิมออก แล้วก็ล้างดูด้วยแอลกอฮอล์ ถ้าบางทีมันโอเคมันสำเร็จกลับมาได้เนี่ย มันก็ประหยัดเราไปได้อีกนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวใหม่ หรือว่าพวกแหวนเพชรอย่างเงี้ยครับ บางทีคราบข้างใน มันก็เราใช้อัลตราโซนิกแล้วมันก็ยังไม่สะอาดนะครับ เพราะว่าทองคำมันไม่ได้ถูกขัดใช่ไหมครับ พอใช้ตัวเนี้ย มันก็จะช่วยเรื่องของออกซิเดชันของทองคำด้วย เนี่ย พอ พอถ้าทองข้างในตรงตูดมาเนี่ย ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไร แล้วก็ทองมันผิวมันโชว์อ่ะ ไอ้เพชรอ่ะมันก็จะเนี่ยทั้งวงมันก็จะเปล่งประกายออกมาแบบยิ่งสวยงาม เอาไว้ล้างทอง แล้วก็พวกโลหะ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าอีกอันหนึ่งที่ผมใช้ก็เป็นในหูฟังอะครับ บลูทูธอะ ที่ตัวเข็มจิ้มมันอะมักจะมีสนิมข้างใน เป็นสปริงของมันอะมีสนิม เราก็ใช้ตัวนี้เข้าไปล้าง แต่ถ้าอย่าใส่เยอะครับ เพราะว่าถ้ามันเข้าไปเฉอะแฉะข้างในเนี่ย มันก็จะช็อตนะครับ เราก็ต้องล้างบอร์ดด้วย ถ้าคนทำเป็นหน่อยก็รื้อเครื่องมา แล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยเรื่องของสปริง เสร็จแล้วก็หล่อลื่นตามทีหลังนะครับ ก็จะแก้ปัญหาอิเล็กทรอนิกส์ไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ